สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยายเพ็ญอยู่บนภูเขาค่ะ และตะวันกำลังตกดินค่ะ เริ่มมืดแล้วค่ะ ด้านขวาเป็นภูเขา มืดค่ะเพื่อนๆ เพราะเนี่ยเย็นแล้ว แต่ฟ้าน่ะใสค่ะ ต้นไม้ยังไม่มีใบเลยค่ะ ยังไม่เขียวเลยค่ะ แล้วฝั่งนี้ ก็จะเห็นเมืองที่อยู่ข้างล่าง และมีแม่น้ำกลางเมือง เปรียบเทียบแล้วเหมือน แม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ ทะลุกลางเมือง ยาวไปถึงเมืองอื่นเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านเมืองเขาอยู่ติดติดติดกัน ตอนเย็นมานะคะ ถ้ามากลางคืน จะมองเห็นว่าไฟที่เขาจุด จะสวยมากเลยค่ะ แล้วที่เห็นเห็นนู้นก็คือทะเลทะเลใหญ่ ทะเลใหญ่ที่แม่น้ำ คือเป็นแม่น้ำอันเดียวกัน ยายเป็นเดินมาจากทางโน้นค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้มาชม ความสวยงาม ตรงที่จุดยายเพ็ญยืนอยู่นี้ เป็นจุดท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว หากใครจะมาเที่ยวนอร์เวย์ หรือมาบ้านยายเพ็ญมาเยี่ยมมาหา เดี๋ยวจะพาขึ้นมาเดินค่ะ สูดอากาศค่ะเพื่อนๆ รับรองข้างบนไม่มีสารพิษ พูดถึง ควันพิษนะคะ ควันพิษ จากรถ เดี๋ยวจะถ่ายไปทางตะวันอีกนะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นชัดแล้วค่ะ มันก็จะลงไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วยายเพ็ญจะเดินไปฝั่งโน้น สวยงามมาก ดูตะวันตกดิน ไปพร้อมๆกับยายเพ็ญค่ะ เจอกันโอกาสหน้าค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ